เรวดีพยายามหนี แต่ต้องมาพบกับราชบุตรวีรเสน
นี่ มายอมซะที่ไหน เก่งว่าตบผู้หญิง
ปล่อย ปล่อยอยู่นี่นะ
เก้าก็ไม่ยอมสิบก็ไม่ยอมเธอยังคิดจะหนีอีกเหรอเรวดี
แต่มันมีทางที่สิบเอ็ดไม่ใช่ยังไง ปล่อยแล้วนะ เจ็บนะ
เรวดี
ปล่อย
เธอรู้ไหม ว่าสร้อยมาศ นางเป็นห่วงเธอนางสงสารเธอ
ปล่อยนะ
นางจึงปล่อยให้เธอหนีออกมา แต่ทำไม เวรกรรมมันต้องมาลงที่เราสองคนพี่น้อง เราทั้งสองคนต้องได้กันอีกเพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือไง ถ้าเจ้าไม่พาเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเธอไม่หนีออกมา มันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
นี่เลยเนาะ ดังคำโบราณที่เขาว่าเอาไว้ วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว วีรเสน เราจะบอกให้อาวุธ ว่ามนุษย์บนโลกนี้ มันมีอยู่ด้วยกันสามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอุปสกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือสมมุติเทพ ที่ลงมาจุติให้บนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สะมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว มันก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ไอ้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ มันก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้าในตอนนี้ การที่เจ้าได้กันเอง เพราะคนอย่างเจ้า มันก็ไม่ได้ผิดอะไร กับไอ้สัตว์เดรัจฉานยังไงล่ะ
อีเรวดี
ด่าเจ้าเราเร็วยันเล็บเลยซะดีกว่า
เรวดี
ช่างเปรียบเปรยยิ่งนัก มาเปรียบกูเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ช่างเปรียบเปรยยิ่งนักอีมนุษย์สเปโตอีเปรตโตเมีย
วีรเสน อยู่นี่นะ
ดัมมี่เปล่าวะ
อะไรดัมมี่
อ๋อมีสเปโตด้วย
ไม่เกี่ยวกันเขาด่ากันอยู่มึงอะมั่ว
ไอ้กบ
อะไรหรือเดรัจฉานโน ใครจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไปตักบาตรเทโว
แกงเทโพ
เกี่ยวมีอะไรผู้เจ้าค่ะ
ว่ามีเปรตตัวเมียมาร้องขอส่วนบุญอยู่แถวนี้
วีรเสน
มันคงจะอยากไปเกิดเต็มทีแล้ว
ปล่อยลงไปเดี๋ยวนี้นะ
มึงเอาเชือกมา มัดมือมัดเท้าเรวดีเอาไว้
เอาเชือกมา
ทำอะไร
เอาแส้เอาเทียนมาด้วย
เอามาทำไมวะน่ะ
กูจะข่มขืนนาง
เฮ้ย บ้า
มนุษย์จำพวกที่สี่
คือ
จังไรโน
ด่ากูเลย
กูถามมึงตอนไหน
กูชื่ออโนไทย
ไม่เกี่ยวโนนั้นเอามาทำอะไรเนี่ย
เอาเชือกมามัดตัวมันไว้
วีรเสน
แล้วมึง
ทำอะไร
ตัดหัวอีเรวดีมาให้กู
ไอ้คนชั่ว
รับได้เก้า
ไอ้คนเลวปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ได้
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อย ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อย
หนีไปเลยไป
เฮ้ย เขาให้ตัดหัว
ไป เอ๊ะลันจะด้วย
แล้วเรื่องจะไปยังไงล่ะฮะ
เอาเลี้ยวเอาแรงมาจากไหนนักหนา ก่อนตาย เราจะให้นางดูอะไรเป็นบุญตา
แช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่ลุงแช่ตุ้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 งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่แช่กุ้งแช่
เดี๋ยวกระทืบ
กูจะกินกุ้งแช่
ไปลำดับ
ตลกมากเหรอฮะ
เราได้รับคำสั่งจงวีรเสน ให้เป็นเพชฌฆาตตัดหัวนาง เราจะขอมอบหน้าที่ ให้กับนายไก่ ชมการได้ลำครับจากดาวตลกอโนไทยอเนกราบหรือดาวตลกน้องเต๋า หลานชายของพระเอกมนตรีมนรัก ลูกชายของดาวตลกมนตรา ก่อนอื่นนั้นกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อของนายอโนไทยอเนกราบ เดิมทีแล้วมีพี่น้องด้วยกันสามคนครับคนแรกนายอัตพลอเนกราบยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สองนางสาววิรุณพรอเนกราบยังมีชีวิตอยู่คนสุดท้องน้องสุดท้ายนายอโนไทยอเนกราบผู้วายชน ได้ทำการแสดงเป็นตลกอยู่กับลิเกคณะสอนรามน้ำเพชร ได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง พ่อแม่เก็บเงินทั้งชีวิตหวังจะให้เขาไปเรียนพระลักษณ์พระราม แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขาเสือกไปเรียนลิง เป็นดาวตลกที่ลำสวยครับ มีเมียแล้วครับ เมียของเขาเป็นคนขยันไปทำงานอยู่ที่เกาหลี กลับมาเมืองไทยที มีเงินมาสองล้านผัวอีกสี่คันรถ อยู่มาไม่นานครับนายอโนไทยเนกราบได้เกิดอาการแน่นอกหายใจไม่ออกทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทอง หมอวินิจฉัยแล้วว่านายอโนไทยเป็นโรคเหี้ยลงกระเพาะ หมอสุดที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ มัจจุราชช่างใจร้ายมาฉุดร่างนายอโนไทยไปท่านผู้มีเกียรติครับช่วยยืนไว้อาลัยให้กับผู้วายชนเป็นเวลาหนึ่งนาที
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ดี
อะไรล่ะคุณนา
มึงประกาศอะไรมึงเนี่ย
กูเชียร์มึงเนี่ย
มึงจะฆ่าเขา
เอาลัวตัดหัว
และแล้ว
ไอ้ไก่ไอ้กบ
พุทธเจ้าข้าเจ้าเรียกรีบไปก่อน
อ้าวจะไม่ตัดหัวแล้วเหรอ
แม่พนาย ไอ้หนานมาแล้วไป
มาแล้วครับ
ไหนนะ
เลย เร็ว
ไปเร็ว
เร็วเร็ว เร็วเลย
อ้า วเฮ้ นานอิตา